สวัสดีท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินนะครับมีข่าวมาเล่านะครับ ก็จะเป็นข่าวนะครับของทางน้องโกกินะครับ หรือว่าคุณนิษฐาวารุณนะครับ ที่เป็นน้องสาวของทางบอสบิ๊กหรือเรารู้จักกันในนามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ซึ่งมีประเด็นอะไรนะครับ ประเด็นดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นจากการที่ทางน้องโกกินะครับ ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับ เป็นเฟซนะครับของทางคุณนิษฐาวารุณ ซึ่งทางน้องโกกิได้โพสต์แบบนี้นะครับ น้องโกกิโพสต์ว่าเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ พร้อมเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งในโพสต์นะครับก็จะมีเป็นรูปของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ มีรูปของทางบอสลูกแก้วนะครับ ซึ่ง เอฟ ซี หลายๆท่านก็เชียร์นะครับ อยากให้คู่นี้จิ้นกันจริงๆนะครับนะครับ ในโพสต์ก็ยังมีรูปของน้องโกกินะครับ แล้วก็เพื่อนๆอีกสองคนนะครับ รวมกันแล้วก็จะเป็นห้าคน แต่ประเด็นนะครับท่านผู้ชมก็คือมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ ซึ่งไม่รู้ว่า เอฟ ซี ท่านนี้เข้าใจความหมายหรือว่าเข้าใจโพสต์ของทางน้องโกกิผิดไปหรือเปล่านะครับ จึงได้เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ใช้ความเป็นโสดเต็มที่ก่อน ครอบครัวผ่านมาแล้วก็ย่อมรู้ดีนะครับ ไม่ต้องมีใครสอนคิดเองได้ ในฐานะผู้ติดตามหนู ตั้งหลักให้มั่นคงแข็งแรง แน่นหนาก่อน ค่อยกลับมาคิดเรื่องครอบครัว อยู่คนเดียวสุขสุดๆแล้วจ้านะครับ อันนี้เป็นความเห็นนะครับ ความคิดเห็นของทาง เอฟ ซี ที่เข้ามาคอมเมนต์ ซึ่ง เอฟ ซี ท่านนี้น่าจะเข้าใจผิดนะครับว่าการที่น้องโกกิได้ออกมาโพสต์นะครับ ซึ่งโพสต์ว่าเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ ซึ่งในโพสต์มีรูปของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และมีรูปของทางบอสลูกแก้วด้วย ก็เลยเข้าใจว่าทั้งสองเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เอฟ ซี ท่านนี้ก็เลยออกมาเตือนนะครับว่าอย่าเพิ่งมีครอบครัวเลยนะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะบอสบิ๊กให้ก่อร่างสร้างตัวก่อน ให้มั่นคงก่อน ให้ชีวิตมั่นคงก่อน เรื่องครอบครัวก็ผ่านมาแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงรีบมีครอบครัวจังนะครับ ซึ่งเป็นการเข้าใจผิด เพราะว่าทางน้องโกกิก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์แบบนี้ น้องโกกิคอมเมนต์ว่า เขาหมายถึงทำธุรกิจร่วมกันจ้านะครับ ก็หมายถึงว่าทางน้องโกกิก็มาตอบคอมเมนต์นะครับว่าไม่ได้เป็นอย่างที่คิดแต่เขาหมายถึงว่า เขาเป็นครอบครัวเดียวกัน หมายถึงว่าเป็นการร่วมทำธุรกิจร่วมกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นที่ชัดเจนนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าทางบอสบิ๊กหรือว่าทางบอสลูกแก้วนะครับ จะเปิดตัวเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ วันนี้ทางช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งก็เลยเอามาอัปเดตนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับ ยังไงฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆทท่านที่ให้การรับชมรับฟังนะครับ